ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการคุรุสภาเขตพื้นที่การศึกษา 1. ให้ความเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับมาตรฐานวิชาชีพ และการประกอบวิชาชีพในเขตพื้นที่การศึกษาต่อสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา 2. จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ มาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา 3. ให้ความร่วมมือ และมีส่วนร่วมในการจัดงานวันครู 4. จัดทำหลักสูตร นำเสนอหลักสูตร หรือให้ความเห็นชอบหลักสูตรการฝึกอบรม และการพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาตามมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อนำเสนอคณะกรรมการคุรุสภาพิจารณาให้การรับรอง 5. ให้ความเห็นชอบและอนุมัติเงินอุดหนุน การจัดกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพ ของเครือข่ายการพัฒนาวิชาชีพในเขตพื้นที่การศึกษาที่ขึ้นทะเบียนเป็นเครือข่ายของคุรุสภา 6. พิจารณาคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อรับรางวัลต่างๆของคุรุสภาตามหลักเกณฑ์วิธีการและขั้นตอนที่คณะกรรมการคุรุสภา หรือสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากำหนด 7. จัดทำหรือรับรองผลการดำเนินงานแผนงาน และงบประมาณประจำปีเสนอคณะกรรมการคุรุสภา 8. ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการคุรุสภา หรือสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เรียนรู้ในงานบริการด้วยใจก้าวไปอย่างมีส่วนร่วม
ใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ